อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยครับวันนี้ผมนำเสนอรถ Benz สี่คันให้คุณชมครับสำหรับ Benz สี่คันนี้บอกเลยราคาเริ่มต้นไม่แพงและที่สำคัญครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทแถมถ้าคุณเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เกินราคาแถมเงินกลับบ้านให้คุณด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ สำหรับคันแรกครับสองคันนี้เลยละกันผมสรุปง่ายๆราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่วนคันนี้ก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับส่วนคันแรกเดี๋ยวเราจะแนะนำก่อนคันแรกเป็น Mercedes Benz ครับ อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ครับคันนี้เป็นรถ grey market เลขไมล์แสนกว่าโลสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานเป็นเครื่องยนต์ดีเซลซึ่งหายากมากๆนะฮะย้ำนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลราคาเปิดที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเรามี warranty ซ่อมให้คุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆและเราการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ไปรุ่น อี สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลสภาพสวยไม่มีการชนหนักภายในสวยภายนอกสวยรถสภาพดีมีการ warranty มีการดูแลมาแล้วในบางส่วนก่อนออกรถด้วยนะฮะราคาคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น แต่ต้องอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะฮะซื้อรถคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ถูกอยู่แล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้เกินราคาสามารถนำเงินไปหมุนใช้ได้ด้วยนะฮะในส่วนของคันแรกส่วนคันที่สองครับเป็น Mercedes Benz เหมือนกัน อี สองห้าศูนย์ ครับซึ่งคันนี้ได้เปรียบกว่าคันนู้นนิดนึงคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี แพ็กเกจทั้งคันหลังคาซันรูฟแต่เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ครับส่วนคันนั้นเลขไมล์อยู่ที่ แสนหก เลขไมล์จะสูงกว่าแต่คันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเป็นรุ่นเบนซิน ซี จี ไอ ครับ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี แพ็กเกจทั้งคันจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทครับเกินกว่าราคารถอีกรถขายแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถคันนี้เป็นสีพิมพ์นิยมสีดำเดิมจากโรงงานหลังคาซันรูฟครับและที่สำคัญคันนี้มีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันและคันนี้ฮะได้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เอ เอ็ม จี ครับซึ่งเป็นรุ่นพิมพ์นิยมราคาดีแน่นอนสำหรับใครที่ดูอยู่ผมกล้าท้าเลยฮะคันนี้ เอ เอ็ม จี Package ครับหลังคาซันรูฟสีดำเดิมจากโรงงานแบบนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าราคาไม่ดีไฟแนนซ์จัดไม่ได้ถึงล้านหรอกครับเรามาดูคันต่อไปฮะด้านซ้ายนี่ครับเป็น อี สามร้อย BlueTEC ซึ่งหลายๆคนขายอยู่ล้านสี่เก้าล้านสามเก้านะฮะวันนี้ผมขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับรถคันนี้มี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณหนึ่งปีเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบไปสู่ต่างๆพร้อม slide on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซ่อมศูนย์ Mercedes-Benz ทั่วประเทศไทยทุนประกันเท่ากับมูลค่าของรถที่คุณซื้อเลยครับล้านสองเก้าและที่สำคัญคันนี้มี warranty แบตเตอรี่ถึงปี สอง พันยี่สิบห้า เลยครับ คุณสบายใจได้กับแบตเตอรี่ไฮบริดที่หลาย ๆ คนกังวลครับ ยังเหลือ warranty คุณอีก สาม ปีเกือบ สี่ ปีเต็มนะครับ รถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานไฟหน้ารุ่นไฟรวมและเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง แต่ไฟรวมตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ รถสีขาวสภาพเดิมๆ เก้าหมื่น กว่าโล ภายในน้ำตาลครับ รุ่นนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังแล้วตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ซึ่งราคาออกห้าง สาม ล้านกว่า แต่วันนี้ราคาเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ เต็มเอี่ยมไม่ต้องดาวน์สักบาทเลยนะฮะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาไปเราไปส่วนคันสุดท้ายของเราวันนี้ครับ เป็น Mercedes-Benz อี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ปี สองพันสิบห้า เอ เอ็ม จี Package ทั้งคัน คันนี้พิเศษครับ ออกห้างรถศูนย์สเปคนี้หายากมาก และราคาแพงที่สุดของรุ่นนะฮะ อี สามร้อย BlueTEC มีหลังคาแก้ว เป็นออปชั่น Panoramic Glass Roof นะฮะ เต็มแผ่นไม่ใช่ Sunroof นะฮะ อันนี้เป็นหลังคาแก้วเต็มแผ่น ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Package ครับ ไฟหน้าตัวเต็ม ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขอบ สิบแปด ครับ และคันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าเบาะหนังแท้สีน้ำตาล จอคอมมาอะไรทุกอย่างครบ ออปชั่นเต็มครับ ราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนต้นนะฮะ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน อยู่ที่เครดิตของลูกค้า ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณเลย หนึ่ง ปีเต็มหรือ หมื่น กิโลนะฮะ เครื่องเกียร์ส่วนควบคุมต่างๆ และได้ทุนประกันเท่ากับราคาตัวรถเลย เช่นวันนี้คุณซื้อรถผมในราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เราซื้อ warranty เครื่องเกียร์ให้เท่าทุนประกันของรถคันนี้เลยที่ราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะครับ และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องดาวน์สักบาทเลยสำหรับใครที่สนใจรถทั้งหมดนี้นะฮะสี่คันนี้กับแคมเปญดีๆ ฟรีดาวน์ทุกคัน รถบางคันสามารถจัดได้เกินราคาคุณสามารถนำเงินกลับไปหมุนใช้ธุรกิจได้สำหรับใครที่สนใจนะฮะรถทุกคันมี warranty คุณ หนึ่ง ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบอีส่วนต่างๆพร้อม slide on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะสามารถซื้อรถคันนี้แบบออนไลน์ได้เพราะเรามีการการันตีทั้งหมดนี้นะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube นี้ด้วยอยากให้กำลังใจเรานะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับเราแอบอ่านอยู่แล้วมาปรับปรุง channel YouTube ให้เราเติบโตขึ้นนะครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลยฮะฟรีดาวน์แถมได้เงินกลับและได้รถ Mercedes-Benz ไปขับโกโก้ด้วยนะฮะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจัดด่วนเลยฮะ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ